All New หนึ่งจุดเก้า ครับผม คันนี้จัด remap สเต็ปสามนะครับผม คันนี้มีเทอร์โบปาก สี่สิบสอง นะฮะ แล้วก็แก้วาล์วนะครับผม ลูกค้ามาแก้วาล์วพร้อมติดตั้งเทอร์โบปาก สี่สิบสอง นะครับผม พร้อมจูน remap สเต็ปสามนะฮะ พร้อมฟังก์ชันรอบเดินเบารถแข่ง มีปล่อยคลัตช์หอบไปด้วยนะฮะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันดูว่าเป็นยังไง เอ้าสตาร์ท เอาปล่อยคลัตช์หอบ อ่า อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเบิ้ลตัดกันดูว่าเป็นยังไง เอ้าเบิ้ลตัดหน่อย เทอร์โบปาก สี่สิบสอง ครับผม อินเตอร์เดิม ระบบน้ำมันเดิม มีเคแก้ววาล์วครับผม คลัตช์เดิม โอเค เดี๋ยวเรามาชมคลิป test ออกตัวกัน เอาไป คันนี้ boost อยู่ประมาณ สี่สิบ นะฮะ คลัตช์เดิมต้องเอาประมาณนี้ โอเคครับผม All New หนึ่งจุดเก้า จัด remap สเต็ปสามครับผม ขอบคุณครับ